สวัสดีครับ King Kong Good Car ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่กลับมาแล้วนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ แปด แล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว X Series สีดำหล่อๆดูๆคันนี้กันเลย Isuzu All New X Series Highlander Open Cab คันนี้นะฮะ ปี สองพันสิบห้า ชุดแต่ง X Series แท้ๆรอบคัน สปอยเลอร์หลังเต็มกระบะเลยครับ จุดเด่นของรถคันนี้นะฮะ บรรทุกของก็ได้นะฮะ ขึ้นเขาก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับสายลุยสายเที่ยววิ่งทางไกลชุดแต่งเต็ม Full Option เลยครับ ภายในตัวรถคันนี้นะฮะ เป็นสีดำล้วนนะครับ ตัดกับสัญลักษณ์ X แผงประตูสองข้างนะฮะ X Series แท้จะต้องมีสัญลักษณ์ X นะครับ เบาะหนังเป็นสีดำขลิบแดง พวงมาลัย Power Airbag คู่ เกียร์ธรรมดา หน้าจอทัชสกรีน ดี วี ดี บลูทูธ พร้อมกล้องหลังนะครับ พร้อมกับปุ่ม Push Start X Series แท้ต้องหลังคาสีดำแบบนี้นะฮะ กว้างขวางสูงเหมาะสำหรับชายไทย เบาะหนังแท้ต้องเป็นตา X Series แบบนี้ พร้อมกุญแจเป็น smart key ครับผม Open Cab นะฮะ สะดวกสบายใช้ง่ายครับ เปิดแคปได้ เบาะหลังกว้างขวางมากครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่อง X Series คันนี้กันหน่อยดีกว่าครับ X Series คันนี้นะฮะ เครื่องยนต์เป็น วี จี เอส Turbo แล้วนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เชื้อเพลิงดีเซล เหมาะสำหรับสายซิ่ง นักเลงต้องไม่พลาดครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ X Series หล่อๆ เท่ๆ พร้อมใช้งานคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ห้า เจ๊กระต่ายแก้มล้นใจดีรอให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะฮะ แล้วเจอกัน อี พี หน้าพลาดไม่ได้เลยสายซิ่งแน่นอน สวัสดีครับ